ซึ่งผลวิจัยครั้งนี้เขาก็เลยพูดว่าในส่วนนี้ต้องมาบริหารจัดการวรรณกรรมสำคัญสำคัญนะคะแล้วก็ผลักดันออกเป็นนโยบายการอ่านให้กับประเทศนะให้ได้ นะคะเขามีการจัดตั้งเครือข่ายตัวหนึ่งด้วยค่ะ Bookstore Chain ในปี 80 นะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ ไอ้เชนตัวที่เป็นเครือข่ายตัวนี้ก็ถือว่ามันจะช่วยสนับสนุนนะคะนโยบายการอ่านในสมัยต่อมาหรือถึงปัจจุบันนั่นด้วยนะคะ ในปี 1990 ค่ะ หลักสูตรของโรงเรียนเขาเลยนะคะในประเทศสวีเดนก็ระบุไว้เลยค่ะว่านักเรียนที่เรียนโดยใช้เวลาถึง 9 ปีเนี่ยต้องอ่านออกเขียนได้นะอ่านบทความที่อยู่ในหนังสือพิมพ์มาตรฐานได้โดยมีความเข้าใจเป็นอย่างดียิ่ง นะคะ นอกจากนี้นะคะสวีเดนก็มีการร่วมมือกับอีก 5 ประเทศนะคะมีโปแลนด์เนเธอร์แลนด์เยอรมนีแคนาดาแล้วก็อเมริกาค่ะทำการศึกษาในเรื่องของ International Adult Literacy Study นะคะหรือ IELTS นะนั่นคือศึกษาเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ของกลุ่มผู้ใหญ่นะคะซึ่งผลการศึกษาของสวีเดนเองนะคะเฉพาะในประเทศของเขาก็ระบุเลยนะคะว่า 20% ของประชากรเนี่ยวัยหนุ่มสาวอายุถึง 25 ระหว่าง 20 ถึง 25 เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยรู้หนังสือนะคะซึ่งครึ่งหนึ่งของกลุ่มก็ มีความเข้าใจนะมีความสามารถที่ดีในการอ่านนะคะที่สำคัญผลการวิจัยยังบอกอีกว่าคนที่มีความรู้สูงนะคะจะมีโอกาสมากกว่าคนมีความรู้ต่ำนะที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน อันนี้เป็นปี 1996 ค่ะที่สวีเดนมีโครงการตรงนี้ขึ้นมาดีมากเลยนะคะเป็น A Book for Every Child โครงการหนังสือเด็กนะคะหนังสือเด็กทุกคนค่ะเขาใช้บังคับกับโรงเรียนนะคะอันนี้ก็ทำโดย The Book is Sweden Foundation ค่ะเป็นมูลนิธิแห่งหนังสือแห่งสวีเดนเลยเป็นผู้ริเริ่มตัวนี้โดยความร่วมมือกับสมาคมผู้ขายหนังสือแห่งสวีเดนค่ะ นะโครงการนี้ก็ขยายการดำเนินงานไปทั่วนะคะวัตถุประสงค์หลักเลยก็คือเพื่อจะส่งเสริมการอ่านโดยเฉพาะนะคะโดยใช้ Book Talking หนังสือเสียงค่ะนะคะ ในปี 2000 ถึงปัจจุบันเราเลยบอกได้ว่าสวีเดนมีความก้าวหน้ามากนะคะที่จะขับเคลื่อนทางด้านการอ่านนะคะโดยเฉพาะองค์กรนับร้อยแห่งนะคะจากห้องสมุดสาธารณะหรือ Public Library ของเขานะคะที่ และนะคะมีอีกตัวหนึ่งค่ะห้องสมุดในพระบรมราชูปถัมภ์ของราชวงศ์สวีเดนด้วยค่ะนะคะที่เข้ามามีบทบาท อันนี้เป็นเรื่องของ Reading Research ค่ะนะคะที่ทำโดยศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยโกเทนเบิร์กนะคะร่วมกับบอลแลชนะคะก็มีการวิจัยเรื่องของ Cultural Barometer 2000 ค่ะนะคะซึ่งก็มีผลการวิจัยนะคะคนพบว่าคนในสวีเดนมากกว่า 80% เชียวนะคะที่อ่านหนังสือเพื่อจะเกิดความเพลิดเพลินและอ่านอย่างน้อยปีละ1ครั้ง ในช่วงปี 2000 เนี่ยค่ะคนถึงจำนวนมากประมาณ 70% ของกลุ่มตัวอย่างซึ่งเขาเก็บมาจากนะคะอายุ 9 ถึง 79 นะคะเขาบอกพวกนี้มักจะแวะเวียนเข้าไปใช้บริการในห้องสมุด นะคะที่สำคัญก็มีห้องสมุดสาธารณะเยอะมากนะคะในทุกๆส่วนของไปดูที่ชนชั้นแรงงานก็เช่นเดียวกันนะคะพวกนี้ก็เข้าไปที่ห้องสมุดอีกเหมือนกันและถ้าเปรียบเทียบเรื่องเพศเขาก็จะพบว่าผู้หญิงของสวีเดนเนี่ยนะคะอ่านหนังสือมากกว่าผู้ชายซะอีกนะคะและจำนวนคนที่มีการศึกษาสูงในสวีเดนเราก็พบว่าโอ้คนเยอะมากนะคะมากเลยมากกว่าพวกที่มีการศึกษาน้อยๆ หรือประชาชนในเมืองใหญ่ๆไปดูที่อัตราของ literacy rate เราก็พบว่าค่อนข้างเยอะนะคะสูงมากอันการอ่านของบรรดาคนในวัยอาวุโสนะคะก็มีอัตราเพิ่มสูงขึ้น ในปีคศ 2002 ค่ะรัฐบาลแห่งประเทศสวีเดนก็ตัดสินใจนะคะอันนี้แหละค่ะที่นำมาซึ่ง จะว่าได้ว่าเป็น ชิ้นโบแดงเลยนะคะของสวีเดนที่ทำให้ปัจจุบันเขามีความก้าวหน้าในเรื่องของการอ่านมากก็คือจากตัวนี้รัฐบาลตัดสินใจค่ะลด VAT นะคะ Value Added Tax ภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับหนังสือและก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะจาก 25% เหลือเพียง 6% เองค่ะนะคะเพราะฉะนั้นจากตัวนี้เราก็พบว่านะคะอัตราการอ่านของผู้บริโภคเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากนะคะเพราะหนังสือมันถูกลงนะคะนิสัยการอ่านก็เปลี่ยนไปอีกค่ะจากที่ไม่เคยเลยที่จะอ่านก็มาเปลี่ยนเป็น อยากอ่านหนังสือแล้วเพราะมันไม่แพงนะคะคอสหนังสือก็ลดต่ำลงเพราะฉะนั้นผลตัวนี้ตลาดการค้าหนังสือนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงสภาพในทางที่เป็นบวกยอดขายหนังสือของสำนักพิมพ์เห็นไหมคะเพิ่มขึ้นค่ะเขาเก็บมา3ปีเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็น fiction นะคะหนังสือเด็กแล้วก็ non-fiction นะคะแต่ละปีก็เพิ่มขึ้น ในปี 05 ค่ะในสวีเดนก็มีการดำเนินการนะคะในโรงเรียนทั่วประเทศนะคะก็เช่นการส่งเสริมการอ่านนะคะพัฒนาความสามารถในการอ่านของเด็กนะคะเสริมสร้างประสบการณ์อ่านของเด็กแต่ละคนแล้วก็มี mutual reading ค่ะให้เด็กมาอ่านร่วมกันนะคะ อันนี้ก็มีการรณรงค์อีกนะคะรณรงค์เรื่องเพื่อจะส่งเสริมการอ่านโดยเฉพาะเลยในประเทศนี้นะคะเขามีการก่อตั้งมูลนิธิ Easy to Read ค่ะนะคะซึ่งเป็น Easy to Read Foundation ขึ้นอยู่กับ IFLA นะคะแต่หลายท่านคงรู้จัก IFLA เพราะเคยมาประชุมที่เมืองไทยด้วยนะคะไม่กี่ปีมานี้เอง นะคะองค์กรนี้ให้ความสำคัญมากนะคะต่อการส่งเสริมการอ่านแล้วก็รณรงค์ด้วยต่อคำว่า illiteracy นะคะต่อการไม่รู้หนังสือเลย นะคะในหนังสือในสวีเดนจะมีหนังสือ Easy to Read เยอะมากนะคะแล้วก็มี เวอร์ชันหนึ่งที่น่าสนใจคือหนังสือพิมพ์8หน้านะคะที่เป็นที่มีชื่อเสียงของเขานะคะหรือ Eight Sidor นะคะอันนี้ก็มีผู้ให้ความสนใจเยอะมากนะคะ สำนักพิมพ์ Easy to Read นะคะก็มีวัตถุประสงค์หลักๆเลยนะคะต้องการผลักดันวรรณกรรมนะคะทำอย่างไรคนจะสามารถที่จะมี access หรือสามารถเข้าถึงหนังสือได้นะคะโดยเฉพาะทุกกลุ่มทุกวัยนะคะตรงนี้ อันนี้ดูจากวิจัยค่ะ The Book Reading and Writing Research and Proven Experience นะคะในปี 2007 นะคะซึ่งเขาวิจัยมาจากครูนะคะกลุ่มเป้าหมายคือครูนักการศึกษานักเรียนดู นักการศึกษาและผู้เกี่ยวข้องนะคะเขาก็พบว่านะคะการอ่านและเขียนของเด็กในสวีเดนเนี่ยนะคะ มันมีองค์ประกอบหลักๆที่อาจจะส่งผลได้นะคะต่อตัวนี้นั่นได้แก่ตัวโรงเรียนโดยเฉพาะปัจจัยสภาพแวดล้อมนะคะหรือไปดูที่ครูเขาบอกบางทีเนี่ยบางโรงเรียนเนี่ยจ้างครูที่ไม่มีศักยภาพในด้านการใช้ภาษามันก็เลยทำให้เด็กเนี่ยอ่อนไปด้วยภาษานะต้องระวังหรือไปดูที่ครอบครัวพ่อแม่ก็สำคัญนะคะเขาบอกเป็นองค์ประกอบหลักเชียวแหละนะคะที่จะผลักดันให้ลูกมีอุปนิสัยที่รักการอ่านอย่างไรนะคะและจะมีวิธีการที่จะ เข้าสู่หนังสือได้อย่างไรนะคะตลอดจนตัว individual ค่ะปัจเจกชนปัจเจกบุคคลนะคะซึ่งบางครั้งหรือหลายครั้งคนเราอาจจะไม่มีสมาธิพอนะคะมีปัญหาเรื่องการใช้ภาษาการฟัง อันนี้เป็นปี 2008 นะคะสำนักพิมพ์นะคะ On Book for Allah นะคะหรือ Books for Everyone โครงการหนังสือสำหรับทุกๆคนค่ะปรากฏเขามีการตีพิมพ์หนังสือนะคะหนังสือดีมีคุณภาพสูงแล้วราคาไม่แพงนะคะซึ่ง สวีเดนก็ได้ให้การอุดหนุนนะคะเป็นวงเงินที่ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นบทบาทที่สำคัญนะคะที่ทำให้สวีเดนประสบความสำเร็จในการส่งเสริมการอ่านได้ทุกวันนี้นะคะ ก็คงจะเห็นได้ว่าที่พูดมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วรัฐบาลนั่นแหละค่ะเป็นผู้ให้การสนับสนุนที่จะส่งเสริมวรรณกรรมนะคะหรือศึกษาวรรณกรรมของเด็กนะคะโดยมีองค์กรที่บอกนะคะ NCCA ตั้งแต่แรกนะคะในปัจจุบันคอยดูแลควบคุมอยู่